I am survival in dangerous field. Grim Soul Survival by Richz9.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อเกม Grim Soul Survival นะครับ พอดีคลิปนี้ทำไว้ก่อนที่เกมมันจะอัปเดตอีกแล้วนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะไปสำรวจที่ดันเจียนทรมานหน่อยนะ ใช่ไหม มันชื่อดันเจียนทรมานใช่ไหม ยังไม่เคยไปครับ เดี๋ยวเราต้องจัดของเตรียมรอไว้ก่อนนะ ว่าจะใส่ชุดหนังอะไปที่มันไม่ใช่ชุดผ้าครับ ผมว่ามันน่าจะปลอดภัยแล้วก็พกอาวุธที่มันตีเกาะไปได้หน่อย เพิ่งรู้ว่าไอ้กระบองสี่แฉกมันตีเกาะเข้าด้วยนะ มันมีอาวุธที่แบบตีเกาะเข้าเยอะด้วยใช่ไหมครับ สามารถแบบเจาะเกราะได้อะไรแบบเนี้ย เราต้องดูที่ skill ใช่ไหม เขาเรียก skill ป่ะหรือ detail ของอาวุธแต่ละชิ้นเนาะ น่าสนใจ ส่วนแว็กหน้าตอนนี้ผมไปลุยอยู่นะครับ ไปลุยแบบว่าเก็บของนะ แต่ว่าผมกำลังหาวิธีในการสู้ระดับที่2อยู่ครับ ระดับกลางอ่ะ มีใครพอจะแนะนำหรืออธิบายได้บ้างไหมครับ ระดับ3คงไม่ไหวเพราะว่าครั้งที่แล้วอ่ะที่แว็กหน้ามาผมลองเข้าไปเล่นดูไง แต่ว่าใส่ชุดเกราะที่แบบธรรมดาไปเรียบร้อยเลยนะ โดนทั้งแว็กหน้าตบแล้วก็โดนทั้งเจ๊ที่พ่นลูกดอกอ่ะ พ่นรัวๆเลยแบบว่ากลับบ้านอย่างไวนะ ซึ่งหลายคนบอกว่าเกมนี้เล่นแล้วตายง่ายมาก เป็นเกมที่ยากสมคำล่ำลือ ก็ยอมรับว่าเกมนี้เล่นยากจริง เผลอจะลบหลายรอบด้วย <laughs> แต่ดีนะว่าเกมนี้มันผูกกับบัญชีFacebook ได้นะครับ ลบไปก็โหลดมาเล่นแล้วก็ล็อกอินจาก Facebook ได้ ไม่เหมือนเกม The Battle Cat ลบแล้วหายเลย ถึงจะมีรหัสก็กู้คืนไม่ได้ด้วยนะ ทำให้ <laughs> กลับไปเล่นใหม่ไม่ได้แล้วก็โอ้โหตอนนั้นเล่นแบบว่า ความรู้สึกคือเสียดายมาก ไม่น่าหัวร้อนลบไปเลยอะช่างมันครับ เราไม่สามารถนั่ง time machine ย้อนไปได้นะ ชีวิตต้องสู้กันต่อไปครับ หาเกมใหม่เล่น เฮ้ เดี๋ยวผมขอจัดของก่อนแป๊บนึงนะทุกคน แล้วก็ขอเตรียมตัวนะครับ เตรียมเสื้อผ้าที่จะไปลุย dungeon แล้วเราไปพบกันอีกทีตอนที่ ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปคุยกันอีกทีตอนไป dungeon ทรมานใช่ไหม นักทรมานหรือถูกทรมานวะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปดูชื่ออีกที <laughs> นะครับ ชุดแค่นี้น่าจะพอเนาะ เดี๋ยวไปที่ โอ้โห ฝนตก ฝนตกด้วยแล้วก็มืดด้วยนะ เฮ้ย แล้วถ้าเราไปที่นู่นมันจะเจอผีไหมเนี่ย ไอ้วิญญาณอาฆาตอะ มันจะตามเราไปตรงนั้นไหม วิญญาณตามติด ขอให้เกราะของข้าเป็นเกราะของเจ้า เฮ้ย ตอนแรกอะผมนึกว่าขนม <coughs> ตัวเนี้ย มันคราฟได้แค่ช่วงที่มันมีอีเวนต์ครับ สรุปแล้วก็คือมัน คราฟได้ตลอดเนาะ ถึงแม้ว่าจะฮิวเลือดน้อยนะครับ แต่ว่ามันได้เยอะดี กดฮิวรัวๆได้ ดันเจี้ยนของนักทรมาน โอเคครับ เอ๊ะ ไม่เคยมานะทุกคน อันนี้คือมาครั้งแรก หวังว่าจะไม่ยากเกินไปสำหรับเรานะครับ เฮ้ย มีหีบเยอะมาก ตอนนี้เราแวงอันนี้มากเลยอะ วิญญาณอาฆาตมันจะโผล่มาหรือเปล่าอะ ไม่มั่นใจเลยอะ มีของดีๆให้ฉันหน่อยไหม เช่นพวกอุปกรณ์ในการ อุ้ย มีคัมภีร์ครับ ไม่ได้เจอนานมากสำหรับเกมนี้ อยากได้พวกไอ้นี่มากเลยอะ ทำคอกม้า ทำแท่นภาคี ทำอะไรพวกนั้นน่ะ โต๊ะประกอบอะไรพวกนี้ครับ เมื่อวานมีน้องคนหนึ่งแนะนำเทคนิคมาในการฟาร์มเนาะ เดี๋ยวพี่จะลองเอาไปใช้ดูนะครับ เดี๋ยววันนี้สู้กับแว็กหน้าเสร็จพี่จะลองไปฟาร์มดูนะ คือตอนเนี้ยวันหนึ่ง จะเล่นประมาณ 2-3 รอบนะครับ ฟาร์มของด้วยไง คือรู้สึกว่าเราควรจะ มันเป็นเกมที่น่าเล่นนะ เอาจริงมันเป็นเกมที่น่าเล่น แล้วก็เป็นเกมที่ผม รู้สึกว่ามันมีอะไรที่น่าค้นหาดี คล้ายๆกับเกม Last Day on Earth อะ คือมีอะไรให้เราทำเยอะมาก แต่ว่าปัญหาคือตุยง่ายมาก ต้องพยายามแบบเล่นอย่างมีสติ นะครับ แต่เวลาตุยทีก็แบบ หน้าแดงเหมือนกันนะ <laughs> โกรธหน้าแดงเหมือนกันนะ อารมณ์ประมาณว่าแบบฮิวเลือดแล้วเลือดขึ้นน้อยมากนะครับ แต่มันมีวิธีที่แบบฮิวเลือดแล้วให้แบบขึ้นไวก็คือต้องใช้ผ้าพันแผลเนาะ ซึ่งโอ้โอ้นี่ มาดิมา เรามีคาถานะเว้ย กระบองนี่เห็นไหมสี่แฉก ทำไมผมรู้สึกว่ามันตีเข้ามากกว่าดาบอยู่วะ หรือคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าเราคราฟเองได้นะ เพราะว่าตอนนี้เรามีทองแดงเยอะมากนะครับ เกมนี้มันต้องฟาร์มเยอะมาก สงสัยผมต้องกดแจ้งเตือนแล้วว่าแบบ เดินทางมาถึงจุดนี้แล้วให้แจ้งเตือนหน่อยจะได้แบบเข้ามาทำคลิปได้เนาะ แล้วก็อีเวนต์ไม่เยอะเท่าไอ้นี่ด้วย <laughs> เท่าเกม Last Day Last Day นี่คือต้องทำเยอะมาก ว่าแต่ quest รายวันมันหายไปไหนครับ หรือว่าเขาเอาออกไปแล้วอะ ปกติอะมันจะมี quest รายวันใช่ไหม ซึ่งมันจะมีของแจกอะ เนี่ยผมไม่มีหรือว่าผมไม่ได้อัปเดตหรือผมกดปิดหรืออะไรไปหรือเปล่า มีใครเป็นเหมือนผมบ้างไหม ช่วยเม้นบอกหน่อยได้ไหม อ๋อทุกคนครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมช่วยกันกดติดตามหน่อยนะ ผมอยากรู้ว่าถ้าสมมติยอดผู้ติดตามมันถึง 10,000 ไอ้ YouTube มันจะแบบ มีฟังก์ชันอะไรให้กับ ผู้ทำคลิปบ้างนะครับ แต่ใครกดติดตามแล้วก็ขอบคุณด้วยนะ เฮ้ย เมื่อกี้ได้สมุดอะไร ปราบบอสเหรอ คือตอนนี้ผมพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับเกมนี้อยู่นะครับ บางทีก็แบบ อึนๆมึนๆเหมือนกันว่าระบบมันอะไรยังไงนะ บางทีก็ให้ Chat GDP ช่วย ซึ่งก็รู้สึกว่าบางเรื่องมันก็น่าจะตรง บางเสียงหาย <laughs> บางเรื่องมันก็อ่านแล้วงงๆ ก็เลยต้องมานั่งฝึกเล่นเอานะ โอเค ด้านนอกเราเคลียร์ซอมบี้หมดแล้ว เดี๋ยวเราจะลุยด้านในกันดีกว่านะ มันจะยากไหมเนี่ย ผมจะตุยก่อนหรือเปล่า ทุกคนแล้วอีกที่หนึ่งอะ น่าไปเล่นไหมครับ ที่ใกล้ๆกับ Dungeon Forsaken อะ ที่มันต้องลงไปชั้นใต้ดินอะ ยากไหมอะ ผมเคยลงไป2ครั้ง ตอนนั้นใส่ชุดเกราะไปบ้างแล้วก็ไม่ใส่ชุดเกราะไปก็ตุยเหมือนกันนะ แต่มันน่าจะเล่นง่ายกว่าด่านนี้มั้งเนี่ย Templars ผมอ่านเป็นพลาสมาเฉยเลย <laughs> Templars ต้องสาบนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าเกราะมันถึกกว่าอีกอะ ถึกกว่าอัศวินนะ โจมตีแรงกว่าด้วยใช่ไหม โห แล้วชุดคือแบบ ชุดที่เราใส่ตอนนี้นะ รู้อย่างนี้เราใส่ชุดนี้ ไปลุยพวก dungeon น่าจะง่ายนะเนี่ย คือมันเหมือนเจาะเราไม่ค่อยเข้าอ่ะ น่าสนใจ <laughs> เดี๋ยวรอบนี้ครับ รอบนี้ที่เราจะไปลุย Dungeon Forsaken เราจะใส่ชุดแบบนี้ไปทุกคน อุปกรณ์พร้อมหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวขอไปเช็คก่อน นะครับ โอเค ถ้าไม่มีซอมบี้แล้วเดี๋ยวเราจะ มันอยู่ตรงไหนประตูอะ นี่เจอแล้ว เดี๋ยวขอเช็คของแป๊บหนึ่งนะทุกคน กระบองน่าจะใช้ได้นะครับ ไปลุยตะดึง คุณต้องมีกุญแจอ้าว แล้วกุญแจจากไหนอะ อ้าว นึกว่าเข้าได้เลย ตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยเจอกุญแจที่นี่เลยครับ ถ้าไม่มีโอเคนะไม่เป็นไร กลับไปสู้กับแว็กหน้าดีกว่านะ แสดงว่าเรายังไม่มีกุญแจต้องหากุญแจก่อนนะ งั้นเดี๋ยวลุยแว็กหน้าแล้วเดี๋ยวผมจะลองไปสำรวจไอ้ตรงข้างๆ Forsaken อีกทีหนึ่งมันจะมีไอ้ถ้ำที่เราสามารถลงไปได้อะ อันนั้นผมเคยลงไปเคยสู้ไปถึงครั้งที่2มั้งไม่รู้ว่ามันแจกอะไรบ้างนะครับ ไม่ลองไม่รู้ต้องลองแล้วเราจะได้พบเจอกับแบบ พิมพ์เขียวดีๆ ไอเทมดีๆกับเขาบ้างนะไม่งั้นเราก็วนอยู่แค่ป่าเขาอย่างเดียวมันก็น่าจะทำในเรื่องไม่สำเร็จนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะทุกคนใครชอบเกมนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe นะครับ ก็อยากให้มีคนดูเกิน100คนทุกคลิปมานะสำหรับเกมนี้จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ใครอยากแบบสนับสนุนก็สามารถช่วยแชร์ได้นะ โอเค ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยว ผมขอไปเล่นก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอหาของกลับบ้านก่อนแล้วกันไปเลยนะสวัสดีทุกคนบ๊ายบาย
เธอไม่ต้องมารักถ้าฉันไม่ใช่คนรัก เธอไม่ต้องมาทักเราไม่ได้เป็นอะไรกัน เธอไม่ต้องมารักเพราะฉันไม่ใช่คนสำคัญคัญไม่ต้องมาทำ เหมือนฉันเป็นของเธอ